ไปก็ เฮาก็ต้องฮู้สถานการณ์ว่าผู้ชายได้ที่หรือบ่ได้ที่ เป๊กเหล้าของเหล้าขาวไป เขาสิได้กินผู้ชายง่ายนะ ก็นั่งข้างหลังแล้วกอดเอวมันก็ มือค่อยจกลงไป
จกใส่
โอ้ย มันโดนดูมือเฮามันก็อยากแล้ววะ เฮาบ่มีหีมันก็ให้กินผู้ชายนั่น เออ แล้วก็ลงกินกันกลางทางนั่น เข้าใจบ่อีน้อย การจะกินผู้ชายนั่น
เออ เข้าใจ เข้าใจพี่น้อง
เบิ่งดูพี่น้อง สิ้นที่เพิ่นใส่นะ
โอ้ย สิ้นตัวหา สวัสดีค่ะ สิ้นตัวหากินน่ะมันขาดแล้ว เสื้อตัวหากินนี่ก็ไปญาตินำหมา หมาคาบไป
<laughs> ชีวิต <laughs> ชีวิต โพดอะลิอะลอเนาะ มีแหวกอีกแล้วพี่น้อง
บ่แม่นหยังดอก มันขาด ใส่ส่งแล้วมันขาดเบิดแล้ว บ่แม่นว่าทุกข์ยากนะคะ อยากใส่มันสบายพี่น้อง
พี่น้อง
เออ
พี่น้องต้องสังเกตเบิ่งเฮือนเด้อพี่น้อง
เออ
บ่แม่นว่าทุกข์ยาก
คือทุกข์ยากนี่แหละ
อ๋อ
เออ ไม่ค่ะ อย่าลืมนะคะ
สโลแกน
สวยและก็รวยมาก มีไว้มีลูกคโนวีวีวีตุ๊กตาบรายนะคะ เออ ใส่นี่ก็พูดค่ะ
สุดท้ายไม่มีอะไรจะแดก
ใส่นี่ก็เพื่อความสะดวกสบายนะคะ พ่อผู้ชายไปหาเห็ดก็บ่ได้ยากค่ะ นี่
<laughs>
เอามื้อเช้านี่ไปพ้อนะคะ พ้อผู้ชายเผาค่ะ เกือบได้นั่งเผานำเขา
เผายังอีก <laughs> เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว เออ เข้าใจแล้วพี่น้อง นึกว่าเผาคนกัน
พี่น้อง ตอนนี้กระแสลูกสาวมาอีกแล้วค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ นั่งดูลูกสาวอยู่ค่ะ อย่าเพิ่งสรุปนะ ให้เขาปล่อยกันก่อน
ไอ้ทาม
สบายดีป้าลุง
จะมาแต่ไส ฮะ เจ้าบ่นั่งในเถียงอันยายรุ่นนะ
พาไป
สบายดีป้าลุง
โอ้ย เอาหมูมาให้นะ ไปเฮ็ดหมูกระทะกินเด้อ
ผักขะย่างอีโซ
โอ้ย ว่าสิสั่งอยู่ คือบ่สั่งมาเผื่อแน่
โอ้ย สิกินเบิดติ
3 โล
เอามาให้ 3 โลผู้
กินเบิดบ่
เอาเงินมาจ่าย
ผู้หลานสิกินเบิดบ่ซั่น
หมู 3 โล ไปซื้อเส้น น้ำจิ้มมัน
พี่น้อง เดี๋ยวพายุเข้าประเทศลาวแล้วนะเจ้าค่ะ อีก 3 ชั่วโมงถึงค่ะ
เมื่อคืนนี่เขาอันสาละวันเด้ หลังคงหลังคาก็ไปเบิด
แม่น มาแต่เวียดพี่น้อง มาแต่หยัง
กระทอกเดียว
น้ำสิท่วม
เฮาจักสิถืกส่ำใดเนาะ ขอเพียง
มาตรงๆ
ขอแต่ฝน
ค่ะ ตรงๆ ค่ะ
ขอแต่ฝนก็พอ อย่าลมเถอะ
เนาะ
ย่าน
อย่าลม อย่าพาฮ้องเถอะ อย่าบอกนะ ใกล้อันเขาสิออกงวง ใกล้เขาใกล้สิเหลืองแล้วก็มาท่วมอีก คือรอบปีแล้วนี่เนาะ
โอ้ย ก็ท่วมเก่า
เคยท่วมเนาะ
ก็แม่นพายุเข้ามามันก็ท่วมคือเก่า
ท่วมซุปี แต่มันสิท่วมช่วงนี้
ซิมอน
ใส่ ฮู้จักอยู่อีหยังในมือน่ะ ฮู้จักอยู่
อิหยัง
เขาเกิดมาเขาบ่ได้เคยเห็นดอก บ่ได้อยู่ในยุคเขา อันแนวไถควาย
ใส่คอเนี่ย ใส่คอ
อันแนวใส่คอ มันใส่ทางงอน
พี่น้องสิซูมอิหยังให้เบิ่งจักหน่อยหนึ่ง พี่น้อง เป็นผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยนะ เป็นคนขาดกแท้พี่น้อง มาดูดำจุ่มขุ่ม โพดโพ โพ
สิถอนนะมันเจ็บ คันโกนโกนมื้อนี้มื้อเช้ามันก็เกิด เพราะฉะนั้นไม่ต้องค่ะ จักสิสวยสิหยังไปหยังเนาะ
เอา
โอ้ อยู่แต่ตามป่าตามทุ่งนา
สวย สวย สวยอยู่โควิดเด้
ใครสิเห็นหัดออกสื่อซุมื้อ
สวยอยู่โควิด
เออ
โควิดย่านบ่คะ
คุณแม่นะเบิ่งกำลังติดตามเรื่องลูกสาวว่าซั่น เป็นแนวใด
ติดตามลูกสาวว่านางสิจบแบบใด
เรื่องลูกสาวหั่นแหละจังว่า
ค่ะ สุดท้ายก็ได้มาอยู่
อันที่ว่าบล็อกคุณ อันที่ว่าบล็อกคุณ
บ่ได้เงินเดือนยูทูบ
อันที่ว่าบล็อกคุณแม่ไปนะ ขอเฟซคุณแม่ใหม่ยัง
ยังไม่เห็นค่ะ ฉันก็งงนะคะ ฉันงงเพราะหยัง ไม่ได้งงอย่างเดียวนะคะ ฉันอยากหมั่นไส้พร้อมพุ้นละค่ะ บล็อกค่ะ ว่าสิโทรหาแชทเล่นนำกัน บล็อก อ้าว ตอบบ่ได้ นางบล็อกฉัน
ไปแล้วโผ
ไปแล้วมันโผล่เว่มา อ้าว ฉันก็ใส่เลยค่ะ บล็อกฉันเลยยังมาหาฉันเหรอ ฉันเหรอ เป็นอิหยังกับฉัน ฉันเฮ็ดอิหยังให้คะ นางว่าบ่รู้เรื่อง อ๋อ แสดงว่ามีคนเล่นโทรศัพท์เธอ
แม่น
ฉันก็เลยเข้าใจ ฉันก็เลยว่า เออ เพราะว่านางอาจจะเล่นบ่เป็นอิหยังประมาณนี้ มันก็บล็อกก็บ่ได้บล็อกง่ายๆว่ะ แสดงว่ามีคนเล่นให้ คนที่สำคัญฉันเข้าไปดูอยู่นะ โดนบล็อกหมดค่ะ
อันนั้น
เพื่ออะไรคะ
มันบล็อกแต่เฟซข่อยได้ แต่ว่ามันบ่ได้บล็อกเมสเซนเจอร์ เออ ก็งงอยู่ มันส่งรูปมาอยู่ในเมสเซนเจอร์นะ
ฉันก็บ่เข้าใจเด้
บ่ฮู้ดอก บ่ได้สนใจว่าไผจับไผบ่จับ
คือว่าไผก็จับไปเบิดของมัน
ไผก็จับได้เบิดแหละ ไผมีโอกาสแล้วก็จับไปแล้วก็แชร์
อย่าบอกนะ เงินมันยังบ่ได้อีกบ่
ยัง
อันนั้นมันได้ซะ เอ็กเซน เอ็กเซนได้ซะ
เอเซนเอ็ดดากอีหยัง ยังสิทันเฮ็ดอีสาง ยังบ่ทันมีไผเฮ็ดให้มัน
ป๊าด ไปได้เฮ็ดคลิปมื้อสองมื้อผ่าน นี่ฉันกรอกรอบที่สองแล้ว เหลือรอบที่สามฉันก็ผ่านแล้วค่ะ เออ
ปลูกคุณแม่
ยอดเงินฉันก็ดูทุกวันนะคะ เออ ยอดติดตามฉันก็พวกที่เฮ็ดก่อนฉัน พวกนางสี เจ๊เจี๊ยบ เขาบอกมิงนั่น เขาได้รับเบิดแล้ว
เออ เงินนะ
เอ็กเซน เงินเดือนเขาได้กินมา 2 เดือนแล้ว เขาเวทน้ำลังนะ เขาได้กินเงินเดือนมา 2 เดือนแล้ว
ยังเป็นยัง
แต่ก็พอได้ค่าบัตรเติมเงินนั่นแหละจ้า
แม่น
เออ ฉันละว่า เออ เมื่อวานนี้เว้ากับนางสีว่ะ เจสีอยู่ว่ะ อ้าว นางจ้อยนะ เบิ่งอยู่เด้อเฮ้ย นางยังบ่ได้อันเงินยูทูบเลยเหรอ อีหยังประมาณนี้ เว้ากันอยู่เมื่อวานนี้ ยังก็เลยเขาเบิ่งใช่ไหมนั่นน่ะ เห็นบอกคุยกันเรื่องอันกอกพระหยังอยู่นะ <laughs> อ้าว ว่าเขาเฮ็ดก่อนได้ว่า เอาเฮ็ดก่อนก็ได้ บ่ได้ส่งคำฮ้องอีหยังจักเทื่อ มันสิได้บ่ว่า ลงแต่คลิป บ่ได้รู้เรื่องค่ะ บ่รู้เรื่องเพิ่นอวดฉลาด
เอ้า
บ่อวดฉลาดจังได๋คะ ให้ผู้อื่นเพิ่นเขาก็ย่านได้ เขาก็บ่เฮ็ดให้แล้วเนาะ โอ้
ก็แม่นละวะ เขาก็น่าสิเฮ็ดเป็นอยู่เนาะ โอ้ ข้อยคิดว่านะ
ผู้เขาเฮ็ดเป็นเขาก็ฮู้อยู่แล้ว เออ ขนาดเฮ็ดคลิปมื้อสองมื้อก็
บัดเข้าไปเบิ่งเงินมันผัด 1,500 เหรียญ ป๊าดโต มันหลายแล้วเด้นี่วะ น่าสิเฮ็ดให้มันแหน่ เว้าถึงว่าก็ได้
แต่อีต้นนะ
เออ แบบว่าไปถ่ายคลิปมันโน่นนี่นั่นไปกับมันก็น่าสิเฮ็ดให้มันแหน่ ก็บ่มีไผเฮ็ด ก็อยู่คือเก่า
<laughs> แล้วก็ได้ถ่ายไปบ่ ถ่ายไปวันๆ แล้วก็ เออ นางสิคิดนั่นแหละเนาะ ถ่ายไปวันๆ แล้วเงินก็สิลอยมาบ่คะ นะ ได้กรอกภาษาภาษีอะไร
<laughs> เงินก็สิลอยมา มันบ่ได้ง่ายปานนั้นเนาะ
บ่ได้ง่าย พี่น้องเอ้ย
เพื่อสิได้เงิน
บ่แม่นว่าเพื่อสิได้เงินนะคะ เพื่อสิคิดว่าฉันสิถ่ายคลิปหยังคะ มื้อนี้นะปวดหัวมัวเก้าค่ะ เพื่อสิโหลดแต่ละคลิปนะคะ สัญญาณบ่ได้มีนะคะ คลิปหนึ่งละ 3 บาทก็มีค่ะ โอ้ ลางเทื่อพุ้น แล่นฮอดบ้านฮอดปากพุ้นค่ะ ฮอดหลักสัญญาณพุ้นค่ะ
โอ้ ก็งงอยู่พี่น้อง แท้ๆ สัญญาณน่ะใกล้ๆ เออ มันเป็นนำป่าบ่เจ๊ ข้อยว่า
บ่รู้ มันบ่ได้เป็นนำหยัง มันเป็นนำหยังบ่ สัญญาณแหละ นี่หลัก 5 นี่ ฉันใช้บัตรหลัก 5 ฉันใช้ซิมหลัก 5 ก็คือเก่าแฮงซ่า บาดนี้ไปใช้ <laughs> หลัก 9 ก็คือเก่า ไปอันเฮ็ดอันรายเดือนก็คือเก่า แฮงค่ะ แฮงซ่า โหลดตั้งแต่เช้าพู้นล่ะค่ะ เที่ยงพู้นค่ะ จังแล้ว
โพด
เดี๋ยวนี้ใคร
เออ คือว่าแล้ว เฮือนเฮามันสูงเนาะ สัญญาณมันส่งไปแน่นอน มันอยู่ในโนน
เขาก็ว่าถ้ามันลงหลุมสัญญาณสิลง
อันนี้ นี่ สิดูด เสามันต่ำ อันนี้นะ เสามันนะ
เขาว่าสัญญาณสิดูด ถ้าเฮาลงที่หลุมนะ มันสิสัญญาณสิไว
แม่น
เฉพาะจังว่าไปเถียงพุ้น มันคือเอาสัญญาณคือดี
<coughs>
เถียงห่างอะดิ มันค่อยลง
ม้างแล้วเถียงเทิงนะ
ยังไปเฮ็ดคอกงัว นั่งเฮือน มื้อใดสิเฮ็ดดอก พายุก็สิเข้า
เดี๋ยวก็พายุมาฮอด เฮาจักสิเจอหนักส่ำใดพี่น้อง ถ้าเบิ่งกัน ขอแต่ฝนอย่างเดียวเด้อ อย่ามีลม บ่ไหวเด้อ
นะ หลังคาแฮงกะฮั่ว บ่มีหม่องอยู่ ถ้าฝนตกแฮงกะจ้า อันพี่อันนั้นลาวว่าสิฝากอันแนวอันนี้มา ลาวเป็นอันผู้รับเหมาก่อสร้างอะเด้ เขาเอิ้นหยัง
วิศวกร
เออ ลาวเป็นอันเจ้าของโครงการทำบ้านจัดสรรขายเด้ อยู่
เด้นะพี่น้อง อีแม่ลาวเฮ็ดฮั้วอยู่ ลาวกำลังเฮ็ดฮั้ว
ลาวสิฝากแนวติดหลังคามาให้
ติดอยู่เลยบ่
ลาวว่าอันนี้มันสิดีกว่าพวกซิลิโคน มันบ่อยู่ มันบ่แม่นติดอันภายนอก มันติดภายใน
ฝากมาแน่
มันสิเป็นสีแล้วว่ะ ลาวฮู้เบิดอะไรมัน
โอ้ แบบสีกระจาก 2 ปี
บ่ อันนี้ลาวว่ามันสิอยู่ได้ประมาณ
ฝากมาแน่จ้า
หรือ 20 ปีแล้ว กำลังส่งมา
ใครก็ลื้อถิ่มมันสิได้เงิน จำว่าสิเงินเล่นเนาะ
เอา
ถ้ารื้อหลังคาใหม่กับ
ความคิดว่าสิรื้อติ
แสนพู้นแล้ว หลังคา
ซะว่าจับเงินอันเงินก้อนน่ะมานั่งสีกเล่นเนาะ
โพด มันบ่แม่นมันแคบ
ๆ มันบ่แม่นฮั้วน้อยๆ นะคะ
เอา
เออ อ่างห้องฉันนะคะ ท่วมนะคะ เออ
จะแม่นสาดเนาะ มันคือฮั้วเนาะ งงว่ะ
เออ ข้อยสิไปแขวนก่อน แขวนให้มันลง
งาขาวหรืองาดำ
งาดำ
อันนี้ได้ โอ้ย เรียกว่างาขาว
ไปแม่สู ไปมัดฮั้วซอยยายนะสู
จะแม่นเพิ่นแข็งแรง เป็นเพราะวัคซีนแม่นบ่พี่น้อง หือ
หญ้าแท้เดินก็มาเสียใส่บ้านได้
นั่นน่ะ เออ แถวโคกๆ แล้วเสียหญ้าเบิด
ลาวเครียด ลาวบ่ได้อยู่บ้านพี่น้อง ลาวก็เลยลุยเต็มที่ หือ
เมือจอบอยู่นะคะ เมื่อวานนี่ก็เมือนำเขา
ม้างออกมาเบิดแล้วบ่
มาเหลือแต่ครัวน่ะ ครัวน้อยหน่อยหนึ่ง
โอเค พี่น้องจ๋า มาฮอดนี้เฮาก็สิได้ลาเพียงส่ำนี้แหละ เฮาก็สิกลับเมือละ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม เอา ก่อนไปก็ฝากหาลูกสาวแหน่จักคำ
จ้า ก็คิดฮอดอยู่ค่ะ ลูกสาวก็บ่ได้มาหา หลายคนก็ทักมาอยู่ ลูกสาวจอยคือบ่มาหา นางบ่มีรถจ้ะค่ะ พาซื้อรถให้นางแน่ค่ะ นางสิได้มาหาค่ะ
ว่าตลอด ขนาดอันเฟซบุ๊กก็ยังบล็อก ติดต่อบ่ได้
เออ ติดต่อบ่ได้คือเก่าแล้วพี่น้อง
มันบ่ว่างแล้ว ตอนนี้มันเฮ็ดวัด มันลงไปเฮ็ดวัด
ลงเฮ็ดวัดของเขาบ่
มันลงมาอยู่เมื่อเช้านี้ มาปัดๆกวาดๆ แล้วมันก็กินข้าวแล้ว แล้วมันก็ขึ้นเมือ โอเคพี่น้อง ส่ำนี้แหละ